ครับเบิ่งรถเกี่ยวไปนำครับพี่น้องครับแล้วก็ ผมก็สิถือโอกาสนะครับ ตอบคำถามนะครับจาก พี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับทางบ้านก็ถามเข้ามานะครับ ว่า ระหว่างปากเก้าห้านะครับปากเก้าห้านี่เขาเอาไปขยายนะครับ เขาเขาเอาปากเขาไปขยายกับเขาซื้อปากใหม่มาใส่เลยนี่อันใดมันสิดีกว่ากันนะครับ อ่าอันนี้ผมก็สิบ่ฟันธงนะครับ ว่าอันใดมันดีกว่าหรือบ่ดีกว่านะครับ แต่ว่าผมก็สิ เว้าสู่ฟังนะครับ ว่า ปากปากเดิมนะครับถ้าเกิดเฮาให้เพิ่นไปขยายให้นะครับ เพิ่นก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเกลียวดันแนวนะครับ จากเกลียวเดิมๆนี่ครับเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นเกลียวดัน บาดเทื่อนี่นะครับ อ่า บาดเทื่อนี่นะครับ ข้อนะครับก็สิเป็นข้อสปริงนะครับ เปลี่ยนเป็นข้อสปริง ให้นะครับสำหรับ ทางทางอูเพิ่นนะครับ บาดเทื่อนี่เปลี่ยนข้อสปริงแล้วก็สิมาเป็นสายพานหัวเกลียวนะครับ เป็นร่องคูนะครับ เพิ่นเทสเป็นร่องคูให้ บาดเทื่อนี่ตู้เบานะครับ เพิ่นก็เทสมาให้เรียบร้อยเลยนะครับคือว่าจัด จัด ทั้งชุดนะครับ ทั้งระบบนะครับ ตั้งแต่ปากจนฮอดดากนะครับ สำหรับ อันที่เพิ่นรับเฮ็ดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเฮา ซื้อเป็นปากเก้าห้านะครับ ซื้อเป็นปากเก้าห้ามาใส่เลยนะครับ กะราคาเท่าไหร่ผมกะ บ่บ่รู้นะครับ บ่แน่ใจนะครับ เฮาก็สิได้ปากเก้าห้านะครับ กะคุณภาพงานเชื่อมงานหยังนี่สินะครับ มันก็บ่ได้มีการต่อมันก็สิมีความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงของของปากนะครับ มันก็สิได้นะครับ บัดเทื่อนี่เกลียวนะครับ เกลียวเขาก็ได้เกลียวเดิมนะครับ มาจาก <coughs> มาจากโรงงานนะครับ ถ้าเกิดเขาอยากได้เกลียวดันนะครับเขาก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกนะครับหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ เอ่อ บัดเทื่อนี่นะครับ ข้อสปริงเขาก็บ่ได้นะครับ เขาก็ต้อง ซื้อ ซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดเอา บัดนี้สายพานหัวเกลียวนะครับ ของเก่าเฮามันก็เป็นสายเดียวนะครับ มันก็สิบ่ได้นะครับ มันก็สิบ่ได้เป็นสายพานคู่นะครับ นอกจากเฮาสิไปซื้อ ชุดโมเล่นะครับ มาแปลงเอาใส่รถเฮานะครับ มันก็เสียเงินเพิ่มนะครับ บัดเทื่อนี่ตู้เบานะครับ ตู้เบาอันนี้ก็มันก็เป็นสูตรของทางอูเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ทดลองมา กว่าร้อยคันนะครับ ก็มีความลงโตนะครับ ก็ถือว่าเบานะครับ เพราะว่า รถคันนี้นะครับ เกี่ยวรอบเบาๆนะครับ เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งรอบนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบครับ เบิ่งรอบเครื่องครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้ยังยังบ่ทันมียังบ่ได้เกี่ยวเขาครับ ตอนนี้เราเริ่มเกี่ยวนะครับ เริ่มเกี่ยวนะครับ เริ่มเกี่ยวรอบก็ได้ตกลงมาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้บ่มีเขานะครับบ่มีเขา เกี่ยวเขาแล้วนะครับ รอบเครื่องก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับรถเอ่อ รถแต่งนะครับ แต่งตู้เบา นะครับรอบเครื่องก็สิประมาณนี้เลยครับบ่ได้ใส่รอบสูงนะครับ ก็รอบ ไขแม่นให้ประมาณก็สิประมาณอยู่สองพัน สองพันสามนะครับ สองพันสามถึงสองพันห้านะครับบ่เกินนี้นะครับ นี่ครับที่ที่เพิ่นเฮ็ดให้นะครับ ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดเอาเองเอาเองนะครับ อ่าพวกตู้เบาเฮาก็ จักสิเฮ็ดสูตรใดเฮาก็บ่ฮู้นะครับ มันเบาแท้อีหลีบ่ก็บ่จักนะครับก็ ก็แล้วแต่นะครับ ผู้ใดมักแบบใดก็ เฮ็ดได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นผมนะครับ ให้ผมเลือกผมก็สิให้เพิ่นขยายเอานะครับ เพราะว่า เพิ่นสิรับประกันนะครับ ให้เฮาปีหนึ่งนะครับ บ่ว่าการเกี่ยวนี่มันสิเป็นแนวใดนะครับ เกี่ยวดี เกี่ยวบ่ดี เกี่ยวบ่คล่อง เกี่ยวอิหยังก็ตามนะครับ เพิ่นสิรับผิดชอบนะครับ ภายในหนึ่งฤดูกาลนะครับ แต่ถ้าเกิดเฮาซื้อมาเฮ็ดเองนี่ก็เฮาก็ต้องงมไปแล้วครับพี่น้องครับ อันใดที่มัน มันติดปัญหา มันติดอิหยังเดี๋ยวเฮาก็ต้องงมไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ มักไผมักมันเนาะครับเนาะ ก็ตัดสินใจเบิ่งครับ ก็คือผมก็เปรียบเทียบให้ฟังประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่สิตัดสินใจนะครับ